อุ๋งอิ๋งแพทองธารชินวัตรไขก๊อกลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ระบุว่าเพื่อให้พรรคเนี่ยได้มีอิสระในการยกเครื่องพรรคแล้วก็เพื่อให้พรรคเนี่ยได้ปรับปรุงพรรคให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ยืนยันว่าแม้จะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยแต่ก็ยังเป็น สมาชิกพรรคเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคต่อไป แล้วก็ระบุว่าโลกในปัจจุบันนี้มีความอ่อนไหวมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความเปราะบางมากประกอบกับการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่เป็น หัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญทางการเมืองของไทยเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อไทยจึงต้องมีการปรับปรุงตัวให้เร็วที่สุดการลาออกจะช่วยให้พรรคมีอิสระในการเดินหน้าปรับปรุงพรรคยกเครื่องพรรคเพื่อที่จะได้กลับมายกเครื่องและก็ฟื้นฟูประเทศไทยอย่างไรก็ตามยังพร้อมที่จะให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยต่อไปสรวงศ์ยืนยันว่าการลาออกดังกล่าวเนี่ย อุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ได้ทิ้งพรรคแต่เพื่อที่จะเรียกว่าไม่ต้องการตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองกรณีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่ามีความผิดด้านจริยธรรมกลัวว่ามีคนจะเอาไปร้องแล้วก็จะทำให้พรรคเกิดความเสียหายว่าที่ผู้สมัครเกิดความเสียหาย จึงไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยเรียกว่าตกเป็นเครื่องมือกลับมาทำร้ายพรรคแต่ยืนยันว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยยังเป็นเรียกว่าตัวหลักสำคัญในการเลือกตั้งครั้งหน้า ด้านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผอ.พรรคยืนยันว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ย จะไม่ใช่คนในตระกูลชินวัตรแต่จะเป็นคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน